สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตนิดๆหน่อยๆไม่เรียกว่าอัปเดตหรอกเพิ่มกิจกรรมอะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับกิจกรรมปลดแบนต้อนรับปิดเทอมเนี่ยครับก็สำหรับใครที่โดนแบนนะครับก็สามารถทักเพจเพื่อมาขอร้องปลดได้เลยครับแต่ว่าจะมีกติกาอยู่นะครับตามที่โพสต์ลงไปในเพจ Facebook เลยครับก็กิจกรรมแรกเอ้ยพูดขอโทษครับก็คือในการแชร์โพสต์3โพสต์แท็กเพื่อน3คนแล้วก็มีคนค้ำ ต่างๆนานาลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดูหน้าแฟนเพจนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็จะมาอัปเดตเรื่องกับปลดแบนต้อนรับปิดเทอมนี่แหละครับสำหรับคนที่โดนแบนอยู่ก็อย่าลืมมาปลดแบนนะครับการปลดแบนได้ต้องไม่ใช่คนโกงนะครับต้องเป็นการผิดกฎประเทศ พวก DMMG Toxic อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเรื่องของการฉ้อโกงการเข้ารหัสมั่วอย่างเงี้ยไม่สามารถปลดแบนได้นะครับก็หลังจากปลดแบนมาแล้วเนี่ยก็จะให้เวลา1อาทิตย์นะครับในการปรับปรุงตัวแต่ถ้าหากยังทำตัวไม่ดีหรือว่าทำผิดกฎก็จะโดนแบนถาวรเลยนะครับหลังจากที่ปลดแบนมานะครับก็หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนในประเทศมีความสนุกนะครับก็ระบบเยอะแยะมากมาย auto farm อะไรอย่างเงี้ยครับก็อำนวยเพื่อคุณแล้วนะครับทุกอย่างนะครับก็ขอให้ทุกคนเล่นด้วยความสนุกนะครับไม่โกรธไม่เกลียดกันเนาะ นะครับ สู้ๆครับทุกคนบ๊ายบาย
โอ้
มาอันนี้เพิ่มเกาะอันนี้เพิ่มเกาะเพิ่ม
โดน EI OU อ่ะ EI OU จัดให้อ่ะดูเลย
เกาะตัวอันนี้เพิ่มเกาะอันนี้เลือดล้านเนี่ยเลือดล้านเนี่ยดูตัวล่างเลือดล้านเลย
โอ้โหป่วยเลือดขาดเหี้ยเอ้ย